ตอนนี้เราเข้าสู่จังหวัด Yala แล้วนะคะ เป็นจังหวัดที่ผังเมืองสวยที่สุดในประเทศไทย ไปไหนเนี่ย
เดินไปเรื่อย
สุดยอด unseen ไม่เท่าไหร่อันตรายด้วยดิ ทางเข้ามาคือแบบว่า
มันจะมีเสือหมีมันจะมีหมีอะไรอยู่เงี้ยไอ้ห่า
เนี่ย เราดูดิไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าด้วยนะ ตอนนี้เราเข้าสู่จังหวัด Yala แล้วนะคะ เป็นจังหวัดที่ผังเมืองสวยที่สุดในประเทศไทย เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ Betong Yala กันนะคะ จะบอกว่าทางไปคือแบบสวยมาก ที่นี่คือที่ไหนครับ
บางลัง
เขื่อนบางลาง
ใช่แล้ว
โอเค สวยมากค่ะ เส้นทางเริ่มโหดแล้วนะคะ เป็นทางแบบ
แต่ปลายโหดกว่าเขาว่านะสำหรับเขาอะปลายโหดกว่า
เหรอคะ โหทุกคนดูทางดิ สุดจริง
หรือว่าพอๆกับปลายวะแต่ไม่หรอกปลายโหดกว่า
เหรอ โอ้ย ถึง Betong แล้วนะคะ อันนี้คือตรงไหนคะ
เดี๋ยวพาไป unseen นะ
โอเค ตรงเมื่อกี้คือเป็นหอนาฬิกาเนาะ ตอนดึกก็ยังคึกคืนอยู่เลยค่ะ อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ตาซ้าย
ไปไหนเนี่ย
เดินไปเรื่อย หาอะไรกินกันไหมล่ะ
ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันในตัวเมือง Betong นะคะ
ดูมอ
เป็นย่านที่แบบโอเคมีสตรีทฟู้ดเยอะมาก แล้วก็มีคนก็เยอะคือคืนมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาแวะกันที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวนะคะ มาชิมก่อน อืม
อร่อย
อร่อยมาก ข้าวหมูแดงอีกหนึ่งจาน เราก็บ่นอ้วน ขอชิมหน่อย อืม อร่อยมาก คุณพี่ไปตักข้าวเพิ่มให้อาร์มนะคะ เพราะว่ากลัวกลัวอาร์มไม่อิ่ม <laughs> เขาบอกว่าไม่คิดตังค์ด้วยน่ารักมากเลย เธอกินเยอะไงที่รัก เอาไข่มาให้เพิ่มด้วยแต่คือให้ฟรีนะทุกคน คือแบบ พี่เขาบอกต้องบำรุงหน่อย ที่น่ารักอย่างหนึ่งนะทุกคนที่ Betong ก็คือมันเหมือนมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์อะ เออ ขนาดมินิมาร์ทเขายังมีความแบบ Betong มินิมาร์ทเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดู
เออดูของไม่ดีเลย
ดูซิมีอะไรซื้อบ้าง แต่ว่ามันก็เป็นของทั่วไปนี่แหละที่ทุก ทุกที่ก็มีขายแหละ เออ แต่เราอยากหาซื้อของฝากแหละ เดี๋ยวมาดูกัน เออ กินเฉาก๊วยกันเธอ เอาไหม
เออเอาไป
นี่ เดี๋ยวเรามาซื้อเฉาก๊วย Betong กลับไปกินดีกว่า สองกระปุกเนาะ
อืม
อ่ะ ถือค่ะ นี่นะทุกคนอย่าลืมบะหมี่ มีร้านนี้นะ นี่เข้ามินิมาร์ทเราซื้อหมี่ Betong กลับไปเป็นของฝาก ไปค่ะ Betong วันที่สอง เดี๋ยววันนี้ให้คุณอาพาเที่ยว ไม่รู้ไปไหนบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเช้านี้ไปหาอะไรกินก่อนงับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะคะ เมื่อคืนเรามากลางคืนเนาะ มันก็มืด นิดนึง หาที่จอดรถก็ค่อนข้างยาก อ๋อ กลางวันก็จะแบบ เออ เห็นอะไรชัดขึ้นเนาะ ตึกราบ้านช่องเนาะ ไอ้ข้างล่างนี่คือเมืองเมือง Betong เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาที่จุดชมวิวใช่ไหมคะชื่อว่าอะไรคะ
ใช่
มันเป็นเหมือน
อาเบบูเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย เออแต่มันเป็นภูเขาจริงๆนะเมือง Betong อะคือถึงแม้มันจะอยู่ใต้สุดของประเทศไทยใช่ปะ
ใช่
แต่มันไม่ได้แบบว่าเออเป็นพื้นที่ราบหรือเป็นทะเลเป็นภาคใต้นะ
ฉันชอบที่สุดเลยเป็นจังหวัดที่ฉันชอบที่สุด
แต่มันเหมือนอยู่บนเขาจริงๆอะตอนเราเดินทางมาวันนี้คือวัดจีนเหรอคะ
วัดจีน
เออ น่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว หาย
ทฤษฎีไม่ต้องเยอะ เจอร้านไหนก็กินร้านนั้นแหละ เพราะว่าหาที่จอดรถไม่ได้ อร่อยมากทุกคน เมื่อกี้ตะวีนอยู่นาน <laughs> ตอนนี้นะ หายวีนแล้ว อร่อยจัด ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามา ในหมู่บ้านท่องเที่ยวเรา เธอห้ามฉันว้าวเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ต้องต้องว้าว
ชิโนโปรตุเกสอะไรก่อน เออ มันคืออะไรคะเนี่ย
เอาไปแล้วครับ
เหมือนอินโดนีเซียเลย
ไป
สวยจริงว่ะ Betong ของแท้ ไปค่ะ ที่แรกที่มาเรามากันนะคะ คืออุโมงค์พีระมิด Betong เหมือนภาคเหนือเลยอะทางทางขึ้นมา ไปเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไร นี่จากประวัติอุโมงค์พีระมิด อ่านเอาเลยทางเข้า
เป็นเป็นตังสดหรือว่าไงพี่
คนไทยสี่สิบบาท
อ๋อ
อะไรอ่ะ
โอนได้โอนได้โอนโอนตรงไหนครับ
ธรรมชาติเย็นสบายมากค่ะทุกคน อ๋อ คือมันเป็นเหมือนแบบอุโมงค์ที่สมัยก่อนเขาพวกคอมมิวนิสต์ใช่ไหมเธอ เขามาอยู่กันเนาะ เออ เป็น feel พิพิธภัณฑ์นะคะ ให้ดู ตอนนี้กำลังจะเข้าอุโมงค์กันนะคะ
ระวังหัวนะ
งงว่าในอุโมงค์เปิดเพลงอะไรของเขา
เพลงขัดใจกูมาก
และนี่คือต้นไม้พันปีนะคะ โอ้ต่อไปคุณพี่จะพาหนูไปไหนคะ
ไปสวนดอกไม้
โอ้ไปสวนดอกไม้ ไปตอนนี้เนาะ
อืม
บ่ายโมงเนาะ อืม
The pants is no pants
<laughs> ตอนนี้เรากำลังพาทุกคนไปเที่ยว unseen unseen Betong ไป ลุย unseen ไม่เท่าไหร่อันตรายด้วยดิ
อืม
ใช่ปะทางเข้ามาคือแบบว่า
มันจะมีเสือหมีมันจะมีหมีอะไรอยู่เงี้ยไอ้ห่า
เนี่ย <laughs> แล้วดูดิไม่มีไฟไม่มีไฟฟ้าด้วยนะ เออ โอ้โห อู้อู้อู้ถึงแล้วค่ะ โอ้โห ทางกว่าจะเข้ามาถึง เดี๋ยวต้องเดินไปอีกอ่ะเนี่ย ใกล้ถึงแล้วจุด unseen สวยมาก แกเอ้ย สวยมาก ตอนนี้อยากอาบน้ำมาก โอ้โห อยากเอาตัวเองขึ้นไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ให้น้ำสาดทั้งตัวเลยอ่ะ เย็นวันนี้นะคะ หลังจากที่ลุยกันมาทั้งวัน มื้อเย็นของเราครับ ล่าหมอกนะจ๊ะเช้านี้ มันเป็นสกายวอล์ก และนี่ก็คือจุดไฮไลท์ ทะเลหมอกไฮเวงนะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Betong เลย เอก็ จบทริป Betong ของเราเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ ที่สุดท้ายเราก็มาดูหมอก สวยงามมาก จะบอกว่าอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยว Betong มากๆ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบ เออไม่ไม่ไม่คิดว่าประเทศไทยจะมีอะไรแบบเนี้ย
Amazing
อืม
มีครับ
มีไง ก็มีไง
เจอเธอเจอฉันเพราะว่าเธอเจอฉันไง
<laughs> ไม่รู้มีใครดูไหม ไม่รู้มีใครติดตามไหม แต่ว่า เออ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ตั้งแต่คลิป ไปหาดใหญ่ แล้วก็จนมาถึง Betong วันนี้เราก็ได้เวลากลับแล้ว บายค่ะ ไว้เจอกันใหม่
ข้างไหนวะ
คลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้เรามีตังค์ไปเที่ยวกันเยอะๆ
ซ้าย ปีหน้าจะพาไปเที่ยวมินบุรี